กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง play369 before วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Kamen Rider Super Climax Heroes นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมดของ story นะฮะก็ถ้าเกม Kamen Rider มันมาเยอะเกินไปก็ต้องขออภัยนะฮะ แต่ตอนนี้เราก็จะเคลียร์เกมจบแล้วนะตอนนี้เพราะว่า มัน 98 ไอ89%แล้วอะมันใกล้จบแล้วตอนนี้ คือเคลียร์เกมเยอะมาก ไม่ใช่ที่เคลียร์ด่านไปเยอะมากตอนนี้ เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องผมจะไม่ขอแปลนะฮะ
ラウンド1ファイト。
มา อ้าวเอ้ย ตีแรงนะเราอะ แต่เราเนี่ยตีเบามาก ต้องใช้ร่างอื่นบ้างแล้วล่ะ ใช้ท่าใส่มันได้ไหม เออ ใช้ท่าใส่มันเพื่อเป็นการลดเลือดมันไปไง โอเค เป็นการใช้ท่าที่ลีลามาก ไซโค แล้วมันก็จะมาพร้อมกับความแหลก นั่นไง วับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ลดเลือดมันไปอีกนะ ได้ปะ ไม่โดนไม่โดน เอาแล้ว โอเค เกือบไปแล้ว เมื่อกี้เกือบพลาดท่าไปแล้วนะฮะ
俺一人で十分だ。
เฮ้ยแต่วิสาดวอเตอร์รอบนี้ช่วยชีวิตไว้
やったな。
<laughs> วิสาดวอเตอร์รอบนี้ช่วยชีวิตไว้นะฮะ ปกติผมไม่ค่อยเล่นวิสาดอยู่แล้วแล้วก็จะชอบไปใช้ร่างเขียว แต่รอบนี้ลองใช้ร่างวัตเทอร์นะฮะ
行きたい場所を選んでくれ。
เลยแบบโชคดีที่สามารถรอดมาได้
ミッション、このミッション
คุกะนะฮะคุกะรอบนี้ เราใช้คุกะสู้กับไอเดนโอที่เป็นอิมาจินอีกตัวนะฮะผมก็ไม่รู้ชื่อมันนะต้องขออภัยด้วย ผมเคยดูอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็จำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็ไม่รู้ชื่อมันด้วย อันนี้ไม่รู้ว่าคุกะในดีเคดหรือยังไงนะฮะหรือคุกะในซีรีส์นะฮะ ไม่ไซโยนาระ น่าจะใช่คุกะในดีเคหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ ได้ปะ ได้ เยี่ยม แองแมงไปละ โอเคถือว่าสวยมาก เยี่ยม คุกะโชว์นิ้วโป้ง ทุกวันนี้ยังไม่ได้ดูคุกะเลยนะฮะ เห็นเป็นแฟนไรเดอร์แต่ก็ไม่ได้ดูทุกเรื่องนะฮะดูแค่บางเรื่อง แต่ว่าเคยดูอยู่ตอนหนึ่งถ้าจะไม่ผิด มันเป็นช่วงตอนแรกๆที่คุกะยังใช้ร่างสีขาวที่ว่าแปลงร่างตอนใหม่ๆเลยอะ ที่แบบต้องต่อยแล้วแบบเกาะขาวขึ้นมา ไรเดอร์ไนท์นะฮะ ตามเนื้อเรื่องที่ ไปสู้กับโอดินและไนท์ก็ขอพรให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมนะฮะก็คือแบบ ทุกคนกลับมามีชีวิตอะไรเหมือนเดิม
俺は迷わない。
นั่นแหละ ก็เป็นร่างสวายนี่ไง การ์ดสวายขึ้น
決まりだな。決まりだな。
ไนท์ตีแรงมากพูดตามตรง
どうした？
เรียบร้อยมา ปิดอย่างสวยอะ ไม่ใช่ปิดสิโอ้พูด
こんなものか。相手にならんな。
โอ้ยเหนื่อย
よくやったな。
แต่ถ้าผมเล่นเกมนี้เคลียร์หมดทุกด่านแล้วก็ ถ้าคิดถึงเกมนี้ก็อาจจะกลับมาเล่นพวก โหมด arcade ให้ฮะเป็นแบบมันสุ่มตัวมาให้เราเล่นเลย แล้วเราก็เลือกตัวไปสู้กับพวกนั้น อันนี้เราใช้โฟเซ่สู้กับพวก ไอ้นี่นะครับ โอจาแล้วก็ไอตัว แรดนะฮะ ผมก็จำชื่อผมเอาง่ายๆผมไม่รู้ชื่อมันอะให้พูดตามตรงไอตัวแรดรู้แค่แบบมันตัวจริงๆ โอ้โหตีแรงตีแรง โอจาจะมาเอาคืนวะเนี่ย แข็งเข้าไป
イライラするんだよ。
โดนปะ เป็นการลดเลือดให้มันเหลือน้อยมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะฮะ โอเค ไม่ขอเล่นในเมเทโอเพราะเมเทโอมัน ตีแบบผม combo ไม่เป็นด้วยแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตัวมันตีช้ามากให้พูดตามตรง คือเล่นโฟเซ่มันยังตีไวกว่าอีกนะฮะ มันเลยทำให้เรากะ combo ได้ถูก โอ้โดนด้วย เรียงตัวเลยอะโอจาโดนไปแล้วไอตัวนี้ก็มาโดน <laughs> ฮ่านะ เยี่ยม เค ออนไม่ เคออนนี่ครับ คือเนี่ยผมไม่ได้จงใจที่จะพูดคำว่าเคออนนะ ถ้าใครไม่รู้ก็คือมันเป็นการ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นที่เกี่ยวกับดนตรีฮะ แต่คือผมไม่ได้ตั้งใจจะพูดคำว่าเคออน ผมจะพูดว่า KO ไอ KO แต่มันติดคำว่าเคออนนะฮะ แต่ถ้าเป็นโอตาคุเหมือนกันก็นั่นแหละครับ
行きたい場所を選んでくれ。
อย่าบอกว่าเหลือแต่ด่านเนี่ยที่เราต้องเคลียร์ โอเค วิสาสู้กับโอดิน หรือว่านี่จะเป็น boss fight ตัวสุดท้าย โอ้ โอดินบอกว่าเฮ้อไอ้หนูเอ็งสะใจไวเกินไป รอบจะเป็นของจริงตอนที่แกใช้ได้อะมันแค่อ่อนให้มันไปได้เรื่อยๆอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า โอ้อันนี้ร่างสุดยอด โอเค แต่จะว่าไปเราไม่ได้ใช้ท่าสุดยอดของร่างนี้สักทีนะฮะ โอเค โดนไหม ไม่โดน สาพลัง อุ๊ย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  หัวล้ออะไร อะไรล่ะ จ้องหน้าทำไม โดนสักที มันก็ท่าเดิมนี่หว่า ไอเราก็นึกว่ามันจะเป็นท่าไม้ตาย คุณหลอกดาวอ่ะ <laughs> วิสาดยังไงก็ท่าเดิมสินะไม่เปลี่ยน ไซโคลนไซโคลนหรือไซโคร โอ้โหแหลกไซโคลนน่าจะใช่ โอ้นี่เราไอ้บ้าเอ้ย อ๋อมันหลอกให้เราตายใจ ประมาณแบบว่า เหมือนเราแบบหลอกให้มันตายใจว่าเราอาจจะแพ้มันเออ แต่ก็หาดิ คิดว่ามันจะยังเหลืออยู่ไหม หรือว่าด่านนี้มันคือด่านสุดท้าย แล้วด่านสุดท้ายนี่ก็คือจบหมดแล้วนะของ RKA ของ Story เนี่ย ยังไงฮะ ยังมีอยู่ ขอดูเวลาสักครู่หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็10 นาทีที่เราถ่ายไปนะฮะ ผมต้องเช็คงานแล้วก็ไอ้นี่ ดับเบิลสู้กับเอทานอนน่าจะเป็น ไอ้ร่างนั้น ไอ้เขาเรียกร่างอะไรอะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คือร่างสุดยอดของดับเบิลอะครับ อันนี้คือชัวร์เลยไม่มีพวก memory เปลี่ยน รีบเปลี่ยน เอ็กซ์ตรีมร่างเอ็กซ์ตรีมก็ว่าอยู่ลืม โอ้โห ยิงใส่หน้ากันเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้คือใช้ท่าย่อนะฮะสำรอง เขาเรียกว่าอะไรท่าไม้ตายแบบไอ้นี่ ย่อมย่อม มา เอทานอน นี่คือการต่อสู้ของแกกับฉัน โดนเปล่าวะไม่โดน แต่ผมเนี่ยกำลังจะโดนมัน เรียบร้อยแองแมงแล้ว <laughs> มาเอาใหม่แก้ตัว เมื่อกี้เราเรียกว่าไงเรา คือเราชะล่าใจเกินไปฮะ ถึงได้บอกแหละว่าคือเราอย่ามั่นใจอะไรเกินไปนะฮะให้เราแบบรอบคอบไปนะฮะไม่นั้นเราจะสามารถทำอะไรผิดพลาดได้เช่นเดียวกับการใช้ชีวิตของเรานะฮะถ้าเรา ไม่รอบคอบกับชีวิตเราเนี่ยเราสามารถที่จะ คิดผิดพลาดอะไรทีหนึ่งเนี่ยคือแบบ เราแบบยุ่งเหยิงหมดเลยฮะชีวิตเรา นั่นแหละ ผมถึงได้บอกให้ท่านผู้ชมอ่ะคืออย่ารอบคอบให้รอบ ไม่ใช่อย่ารอบคอบคือให้รอบคอบกับชีวิตนะฮะไม่นั้นเราผิดพลาดอะไรขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญเนี่ย มันจะ ไอ้นั่นได้ครับ เพราะฉะนั้นก็รอบคอบกับชีวิตตัวเองด้วยนะฮะ อย่ามั่นใจอะไรเกินไป ถ้าเรามีคนที่เราไว้ใจเนี่ยที่เป็นพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละครับ โดนสักที Extreme เป็นการใช้ท่าไม้ตายที่สุดยอดและสุดเท่ ว้าว ดู อ้าวยังไม่ตุยอีกเลย อ้าว มั่นใจเกินไป
ミッション失敗だ。
เฮ้ย ที่ผมเร่งความเร็ว แล้วดังแล้วมีเสียงผมพูดอยู่เงี้ยคือมันเป็นการเร่งของในเกมได้แล้วฮะมันเลยแบบสะดวกสบายสำหรับผมมากที่แบบต้องการความรวดเร็วรวดไวนะฮะ เพราะฉะนั้น เรารู้แล้วว่าเราต้องทำอย่างไรเราถึงจะสามารถชนะมันได้นะฮะ เอเทอร์นอลมันงงทำอะไรของมันวะ อันนี้เราเพิ่มค่าพลังได้นี่หว่า
決まった。
โอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็น Extreme เอาชนะยากเหมือนกันนะเอเทอร์นอล ไม่โดน โอ้โอ้โอ้ มันเอาเรื่องว่ะ โอ้มันเอาแล้ว แย่แล้ว เอาละ ไปกันเลยฟิลิป ไม่โดน โอ้ โอ้คลิปนี้ โอเคฮะท่านผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ part นี้ไม่ไหวละ ก็อย่าลืมฮะตั้งใจเรียนแล้วเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วทำในสิ่งที่ดีรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน See you again ไว้เจอกันคลิปหน้าครับว้าว